สวัสดีครับทุกคน ผมพี่แก๊ปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นในความทรงจำของผม เช่น มังกรเขียวตัวนี้ครับ มังกรตัวนี้น่าจะเป็นเซตในชุดอัศวินปีศาจนะครับ พอผมซื้อจากในตลาดนัดนินจามาบางส่วนก็หายไปเลยนะครับ เช่นเกาะหัวแล้วก็เกาะส่วนคอครับ และตัวขี่อย่างอัศวินปีศาจที่จะขึ้นไปขี่มังกรตัวนี้ได้ครับ จริงๆแล้วมังกรตัวนี้ครับผมเคยได้ตั้งแต่เมื่ออนุบาลครับ ในปี สองพันเจ็ด แล้วพอผมเล่นจนพัง ก็ไม่ได้เจอของเล่นตัวนี้อีกเลย ผมก็เลยมาเจอที่นี่ครับ ทุกคนคิดถึงมากครับ เนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะนี่ครับทุกคนโอเคครับทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบผลงานคลิปอะไรต่างๆของผม ติดตามได้ช่อง Tiger สอง tv 1 the King ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ